ပမုၢ်ဆၢပၢၢ်နီၤ တနံၤအံၤ ဒ်သိးလၢသီခီအဒိ พระอาจารย์ธรรมกะเนาะ ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ ตอนเช้าวันศุกร์ที่ 14 ก็ได้ไลฟ์สดในเพจธรรมกะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ
วันนี้ข้าก็ได้มาไลฟ์โดยไม่ได้มาบอกใครนะครับ การที่เราทำองค์พระให้กับพุทธศาสนาเนี่ย มันมีความภาคภูมิใจแค่ไหน องค์พระไม่ได้มาทำให้ข้าหายหรอก แต่มันทำให้ยืนยันให้กับใจได้ว่า การสร้างพระพุทธรูปที่ยิ่งใหญ่ โดยที่ไม่ได้หวังเงิน หวังทอง ไม่ได้หวังอะไรจากใคร เป็นการสร้างให้กับแผ่นดิน เป็นการสร้างให้กับพระพุทธศาสนา อย่างข้า ข้าก็ยืนยันในตัวข้าด้วย พอเอาปูนขึ้น เหล็กขึ้น อะไรขึ้น และฉาบองค์พระขึ้น พอเห็นแล้วน้ำตามันก็ไหล น้ำตามันก็ตก พวกเราก็มาช่วยเลยครับ ช่วยปูนคนละลูก ช่วยทราย ช่วยหินนะครับ มีโอกาสก็ไปร่วมกันเทปูน ฉาบปูนนะครับ ข้าเองได้สร้างกับพื้นแผ่นดิน ข้าไม่ต้องการอะไร ข้าดีใจ มีโอกาสก็ไปร่วมนะครับ ไปที่บุญญพลัง แค่ได้ไปก็ มันก็ดีใจมากแล้ว มาร่วมสร้างพระกับข้าเลย สร้างพระใหญ่ กุศลย่อมใหญ่ สร้างทิ้งให้กับพื้นแผ่นดิน อย่างน้อยๆ ก็เป็นเรื่องของศาสนา